นะครับตอนนี้ผมอยู่ในเกมเล่นผมกับคุณปิงปองนะครับ
ยังจะอ่าน
chapter ที่สี่นะครับ
ชัดช้าดีดาดีดา ใครตั้งชื่อนามสกุลวะกูอยากรู้มากเลย
ก็คนนำเกมไง
ไม่ไม่หมายถึงว่านามสกุลเราอะไรเงี้ย
ก็พ่อแม่
นามสกุลในควาย
ก็พ่อแม่ไง
ไอ้เจ้าวันเออขอโทษ
กูว่าอะไรกูเกือบตาย
กูยิงมึงปิวเลยอะ
อ้า
ไอ้เหี้ยเลเซอร์นี่กูเกลียดมาก อย่าอย่ามากายพานไอ้เหี้ยโดนมึงเหรอ
โอ้ <laughs> การคอมึงหงายเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยสมจริงไอ้เหี้ยมึงจะติ๊กเสา
อ้า
โอ้ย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 คิดคิด กับจานกับจานช่วยกูด้วยวัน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 ถึงแก่ชีวิต
เดินตรงนี้รอก่อนเฮ้ยกูเห็นแล้ว
ถึงแก่ชีวิตถึงแก่ชีวิตถึง
กูเห็นแล้ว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 เอ้ากูกำลังต่อย
ถึงแก่ชีวิต
เฮ้ยเมื่อกี้กูกด บี นะมึง
กระแทก ยิงเห็นไหมมันเป็นคอมโบเอา
นี่มันเป็นคอมโบรอบสอง
โอเคกูขอโทษ
อ้า
อย่าแย่งซีนกู
กายพันโอ้ยเตะกูอีกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กระเด็นคู่เลย
มึงเคยเห็นเครื่องบินไหมเอ้ยมึงเคยเห็นเรือไหม
แรกกูเลือกมึงแล้วไอ้ห่า ไอ้เหี้ยเอา ดีนะเกมปืนคิดแม่งไม่มีดาบไอ้เหี้ย แทงกันตาย
เรือ
มึงอย่าลืมมึงมีมีดกูมีอะไร
มึงมี
ปีสไนนะมึง ไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้สัตว์หักแขน อืมอ้า
นี่ หิวก่อนหิวก่อน อย่าอย่าอย่า
ปาดขาปาดขา
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวกูหิวแป๊บนึง
ว่า chapter หน้าปิดเถอะไอ้แค่เนี้ย
โอ้ย
มันแม่งก็ตีแต่กัน
เอ้ยอย่าอย่าปิดไอ้เหี้ยมันไม่สมจริงแต่ถ้าเกิดมึงมาเล่นตีกันอย่างนี้มันก็ไม่หนุกหรอก วันอยู่ไหน
กำลังดูเอลอยู่
กูเอลเหี้ยอะไรมึงมาเล่นยูกิเหี้ยอะไรตอนนี้โอ้ยไม่มีใครยิงโดนกูอ่ะพูดไม่ทันขาดคำ
เสียใจไอ้เหี้ยมึงอยากไอ้เหี้ย
เหี้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ย
ไปแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย
เฮ้ยเร็วดิมึงอะ เอาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เร็วๆ
ไม่ใช่เวลา
ไอ้เหี้ยเริ่มมันปากแล้วว่ะ หมุนได้เปล่า
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย คิดเข้าไป
โอ้ย โอ้คอมโบบองเป็นคอมโบ
ไอ้มันเป็นเมื่อกี้กูตั้งไว้เองอะ
โอ้แม่ง เหรอ
สู้ๆนะพี่
อ้าคอมโบอีกแล้ว
พี่ เราขอโทษ เฮ้ยพี่กูยิงผิดเฮ้ยเมื่อกี้กูยิงผิดจริงๆเมื่อกี้เมื่อกี้กูยิงผิดจริงๆทำไมผมกูเท่แต่ว่าแบบโคตรเท่อะ
แม่งใส่เยลไอ้เหี้ย
จะลบอยู่เลยยังใส่เยอะอีก
ตั้ง ตั้ง ตั้งแม่งทั้งวันทั้งคืน
โอ้โห มึงไม่มีชีวิต
โอ้ยเฮ้ยแล้วปอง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 หลังมึงหลังมึงแล้วแล้วแล้วกดดิไอ้เหี้ย แม่ง
<laughs> ตกใจหมด
ข้างหลังแม่ง โอ้โหเห็นเหมือนกูเห็นไหม
ทำไม
เดิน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 
กูกูต้องใช้คอม
กูขับไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงขับเหรอเมื่อกี้
ขอลงจอหน่อย เฮ้ยบัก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 เห็นเห็นมันกูไหม
เห็นว่าแม่งตัดติดอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยออกไม่ได้ มาแล้ว ไอ้เหี้ยมิสไซล์มาเยอะ
มันไม่ให้เยอะหรอกมันของกูด้วยอันหนึ่งอะ
เฮ้ย
แล้วมึงมาติดเหี้ยอะไรตรงนี้
ไอ้เหี้ยติด
ไอ้เหี้ย
ยิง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 
มึงจะขับเร็วงี้ดิกูยิงไม่โดน
โอ้โหกูเลือกขับช้าเลยเหรอชนแม่งเลยเหี้ยเนี่ย โอ้โห
ไอ้เหี้ยชนเอา
เอ้า อย่า
อย่าอย่าชนอย่าชน
เอากูสาโชว์น้องมึงนะเว้ย ดินดินอ่ะชาร์จจบชาร์จสี่แล้วเหรอ เอาละไปต่อนะครับ
โอ้ยเหี้ยเท่ากันเลย
กูท้องแน่ๆเลยครั้งเนี้ย ไม
เฮ้ยโดดโดดโดด
่